ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมขอแนะนำร้านเติมเงิน Super Special Shop เติมง่ายโปรโมชั่นดีๆเพียบ ไม่ต้องใช้ ID Password ใช้แค่ UID ในเกมเท่านั้น เงินเข้าไวไม่ต้องรอนาน ปลอดภัยได้ชัวร์ หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ Super Special Shop หรือแอดไลน์ของทางร้านได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีปลดล็อกสกินปืนแล้วก็ทำภารกิจนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็มาดูปืนของเรานะว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะสามารถปลดล็อกได้นะครับ โดยไปที่คลังนะครับผม แล้วก็หาดูปืนที่เราต้องการจะปลดล็อกนะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นปืนกลเบาแล้วกันนะครับ ซึ่งปืนกลเบาผมน่าจะยังปลดล็อกไม่หมดนะ ก็นี่ มีเยอะเลยที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ อ่ะ อย่างเป็นP90 นะครับ P90 นะ เดี๋ยวผมจะปลดล็อก P90 ให้นะครับ เราก็มาดูภารกิจครับว่าแต่ภารกิจเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับ ไอ้ที่ปลดล็อกไปแล้วมันก็จะไม่มีขึ้นแล้วนะ เนี่ยเราก็มาดูไอ้ที่มันล็อกอยู่นะครับ ก็ดูนะครับP90 อันนี้นะ เส้นขอบฟ้านะ อัพ P90 ถึงเลเวล60 นะครับ ต้อง P90 ต้องเลเวล60 ก่อนนะครับ ถึงจะปลดล็อกถึงจะทำภารกิจนี้ได้นะ ก็เขาจะให้เราสังหาร20 30 ตัว โดยการยิงจากเอวนะครับ ก็ประมาณลำตัวนะ เราก็ยิงลำตัวนะครับ ให้ครบ 30 ตัวนะครับ ส่วนภารกิจต่อไปก็ P90 ถึงเลเวล70 นะครับ คือเลเวลปืนมันก็เก็บไม่ยากหรอก มันเก็บแป๊บเดียวนะครับผม ให้ทำการ double kill ก็คือฆ่า 2 ตัวนะครับ ฆ่า 2 ตัว เขาก็จะนับเป็น 1 นะ double kill อะ ตัวหนึ่งก็1 kill ถ้าอีกตัวหนึ่งเป็น 2 ตัวก็เป็น double kill นะครับ ทำครบ 10 ครั้งนะ ด้วย P90 นะครับ ก็คือฆ่า 2 ตัวแบบหลายๆรอบอะครบ 10 ครั้งอะ และในส่วนของสกินทองนะครับผมสำเร็จการท้าทายลายพรางระดับพื้นฐานทั้งหมดของ P90 ก็คือเราปลดล็อกทุกลายปืนละของ P90 นะครับ เราถึงจะทำภารกิจสีทองได้นะครับทำการสังหาร 3 คนโดยไม่ตายนะครับ ก็คือฆ่า 3 ตัวนะครับ โดยที่เราไม่ต้องตายนะ ด้วย P90 นะครับ ก็คืออันนี้มันเป็น double kill ใช่ไหม ส่วนสีทองก็เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งเป็น 3 ตัวนะครับ โดยไม่ตายนะ แล้วก็เราสักแป๊บแล้วก็ไปฆ่า 3 ตัวโดยไม่ตาย โอเค เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะครับ แล้วก็วิธีเก็บเลเวลปืนจาก map ไหนนะครับ ให้มันไวๆนะ ก่อนอื่นเลยให้เรามาที่เนี่ย เห็นข้างบนคำว่าเริ่มเกมไหม เรากดเข้าไปนะครับ แล้วเรามาที่ต่อสู้ hotspot นะครับผม แล้วกดไป ทีนี้เราก็กดเริ่มเกมครับ กดเริ่มเกม เราก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้าแบบ ที่เราจะมาเก็บเลเวลปืนนะ อันนี้เราก็เลือกฮีโร่ได้นะครับ ว่าเราอยากเล่นฮีโร่ตัวไหน อยากฝึกเล่นฮีโร่ตัวไหนก็แล้วแต่เรานะ โอเค ผมจะเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาเลือกปืนนะครับ เราจะใช้ปืนไหน โอเค ผมจะใช้เป็น P90 นะครับ ก็ เอาไว้แต่งปืนมาลองปืนอะไรได้ในโหมดนี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นนะ คือเขาให้เราฆ่า double kill นะครับ เนี่ยเราก็ยิงไป แต่มันก็เล่นง่ายนะครับ เก็บไม่ยากนะ โหมดนี้นะครับ เนี่ย double kill เนี่ย double kill มันก็จะขึ้นนะ double kill double kill อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็เก็บไปเน้นฆ่าให้เยอะๆนะ เราจะได้EXP เพื่อปืนนะครับ เยอะขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราหามุมไป อุ๊ย โหโดนข้างหลัง <laughs> ถือว่านัวอยู่นะโหมดเนี้ย แต่ถ้าเราเข้าฐานมันนะครับ มันก็จะสลับที่เกิดนะครับ พยายามคุมเชิงไว้ก็ได้นะ ไม่ต้องไปแบบบุกถึงฐานก็ได้นะครับ P90 มันลั่นเร็วนะ โอ้ยเยอะเกิน ยิงไม่ถูก นี่ double kill ไป เมื่อกี้มาตรงนี้ตัวหนึ่ง เลือกยิงไม่ถูกเลยทีนี้ ไปหมดยัง เฮ้ย โอ้โอ้ใจเย็นๆกระสุนหมด นี่สวย ทำง่ายๆเลยภารกิจเนี่ย ทำไม่ยากนะครับในการปลดล็อก skin ปืนแล้วก็เก็บเลเวลนะ แต่ถ้าอยากแบบเก็บทีเดียวก็เก็บเลเวลปืนให้เลเวล70ครับ แล้วเราก็ทำทีเดียวได้เลย พยายามฝึกยิงหัวได้นะหมดเนี้ย อุ้ย โดน AK แต่จริงๆเราเล่นปืนกลเบาใช่ไหม เราเล่นแบบ ใกล้ตัวได้นะครับ เฮ้ย บั๊ก น่ะ เห็นไหม โคตรเอา จริงๆไม่ต้องเล็งก็ได้นะ P90 เนี่ย ผมคิดว่า P90 ก็เป็นปืนติดเมตาอยู่นะ
Godlike. Godlike.
มันรัวไง รัวแล้วแรงด้วย
Godlike. Godlike.
เห็นไหม แล้วก็นิ่งด้วยนะ โอ้โห
Godlike.
ผมงงตอนนี้คือมันแบบ ตั้งค่าผมรวนไปหมดแล้วเนี่ย อยู่ดีก็เล็งค้าง
Enemy spotted!
อุ้ยเจ็บนะเนี่ย
Taking fire!
ทั้งที่ ผมกดแบบ กดค้างนะเวลาเล็งอ่ะแล้วก็ปล่อย
Enemy spotted!
Enemy spotted.
เจ็บนะเนี่ย
Entering assassination state.
อุ้ย เอ้าทำไมไม่หายตัวให้ผมวะ หรือว่า <laughs> มันไม่อัพเลเวลให้ตัวละครในนี้
Enemy hit.
แต่ไม่ต้องซีเรียสแล้วกับการตายนะ โหมดนี้นะ โอ้ โดนหลังจนได้อะ P90ต้องใกล้ๆจริงๆนะถึงจะแรงนะ ไกลๆระยะไกลๆไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
Enemy spotted!
เน้นหัวฮะ ยิงมันยิงเพลินนะ
Healing beacon deployed.
โอ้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 ยิงไม่โดน หลับเกิดแล้วเหรอ
Enemy hit!
Mega kill!
โอ้
Unstoppable!
โอ้ ลีลี โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นไอ้ดม
Godlike.
เราฆ่าได้กี่ตัวเนี่ย
Godlike.
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงอ่ะ กระสุนเราก็เก็บจากการที่เราฆ่านะครับ
Godlike.
เราฝึกปืนอะไรพวกนี้ได้นะโหมดนี้นะ
Godlike.
Like.
Enemy spotted!
พยายามฝึกจุกนะครับ สไลด์ยิงอะไรประมาณนี้นะ ช่วยได้เยอะ
Like. Enemy hit. Like.
เข้าหัวไป เข้าหัวไป
Like. Like. Godlike.
ตายไป อุ้ย จนได้ฮะ โอ้โห นี่ไง เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โดน AK มันนี่แบบ อะไร วิ่งทำอะไร ยิงไม่โดน พอดีผมเพิ่งเปลี่ยนฟิล์มมาใหม่ด้วยนะครับ เลยแบบยังไม่ชินนะ เพราะว่าปกติใช้ฟิล์มกระจกใสนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาฟิล์มกระจกด้านมันก็เราต้องการความลื่นอะ แต่เรายังไม่ชินมือนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยแบบพลิ้วเท่าไหร่นะ ถามว่าดีกว่าไหมดีกว่านะครับ แต่มันอาจจะลื่นไปนิดนึง ต้องปรับครับ ปรับตัวก่อน
Enemy spotted!
โอ้ย ยิงไม่โดน
Enemy spotted!
โอ้ย ยังไม่หมด อุ้ย โดนหลายทางเลย โอ้ย ชนะละ เดี๋ยวมาดูกันว่าภารกิจผมจะเสร็จหรือเปล่านะครับ ก็คือใน1เกมนะว่าภารกิจจะเสร็จหมดไหมนะ โอ้ฆ่าไป62ตัว ยิงเพลินไปหน่อย นี่ ผมเสร็จ2ภารกิจในครั้งเดียวเลยนะครับ ดูดิ double kill แล้วก็สังหารด้วย จะยิง ด้วยการยิงจากเอวนะครับ เห็นไหม เสร็จ2ภารกิจในรอบเดียวเลย แล้วก็ได้ภารกิจของทำการสังหาร3คนโดยไม่ตายด้วยนะครับ ดูดิ นะ เดี๋ยวผมไปทำให้ดูอีกรอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปืนทองละ ว่าเราจะได้ไหม เกมนี้นะ เราจะได้ปืนทองไหม ก็คือฆ่า3ตัวโดยไม่ตายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะ เพิ่มเกราะนะครับ เขาให้เราฆ่า3ตัวนะ โดยไม่ตายนะครับ ทำง่ายไหม ทุกคนดูแล้วทำง่ายไหมทำง่ายมากนะครับผม จริงๆนะแต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็ลองจ้าง คนที่รับทำนะครับ ก็จะไวหน่อยนะคนที่แบบเล่นเก่งๆนะแป๊บเดียวได้นะครับ แต่แนะนำว่าให้เก็บปืนเลเวล70ก่อนนะครับ ตัวหนึ่ง เอ้าอีกตัวไปไหนอะ โอ้ยไม่ได้3ตัว เพื่อนนี่หว่า3ตัวละมันไม่ตาย เขานับยังไงเนี่ย เดี๋ยว
Mega kill!
นี่แน่เข้าหัวไปดิ
Unstoppable! Wicked sick!
ร้อย Free Fire มาไงเนี่ย
Godlike! Godlike! Godlike!
อุ้ยทำไมผมกดปุ่มเล็งไม่โดนน่ะ ชอบเหม่อลอยไงแล้วแบบ ลืมปุ่มเล็ง ลืมจุดปุ่มเล็ง อุ้ยอุ้ย โอ้ยโดยตัวข้างบนจริง โอ้โห M4 M4 ไอ้ตัวนี้เล่นเป็นไอ้ตัวนี้เล่นเป็น ตัวนี้เล่นเป็น โอ้โหตัวนี้ ชอบอย่างเลยนะข้างบนเนี่ยผมว่าต้องไปอีกทางละ ทางนี้มันจับไต่เราได้ละ นี่แน่ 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 ยิงนะก๋อ นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ย โอ้โห มาไงครับเนี่ย โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยโดน Free Fire ยิง <laughs> ดูชื่อ มาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเยอะเกินกระสุนไม่พอ อุ๊ยไฟ มาดิ มาดิ มาสิ มันมีเปลี่ยนแม็กไวไหม
Mega kill!
มานี่ มานี่ มานี่
Unstoppable! Wicked sick!
โอ้โห มันเกิดพอดี เฮ้ย มันเปลี่ยนปืนมาเล่น <laughs> อีกเข้าสู่เหมือนกันแล้ว อุ้ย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 ทำไมผมยิงไม่โดนนะ เห็นนะ พออันนี้ผมแรงสูงแล้วไง เป้าไม่ค่อยดูด เหมือนแบบ แรงแรกๆนะครับ 3ตัว สวย สวยเลย โอ้โห โดนอีก เยอะเกิน อะไร ยิงอะไร <laughs> เอ้า เกิดตรงนี้อีก เอ้า ตัวบั๊กเหรอ โดนยิงตายแล้วตัวแบบไม่ขึ้น พวกเดียวกันนี่วะ เอ้า โอ้โห ยิงไม่โดนอีก รู้สึกเราไม่แม่นแล้ว <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย โดนสไลด์ยิงซะ มันเห็นเราอะ เห็นตำแหน่งเรา โอเค เรียบร้อย น่าจะเสร็จแล้วมั้งภารกิจเรา ฆ่า3ตัวไม่ยากนะครับ
Unstoppable! Wicked sick!
อุ๊ย โดนอีกแล้ว <laughs> แต่ถ้าเน้นยิงหัวยิงง่ายนะครับเล่นง่าย อุ๊ย โดนไฟ เฮ้ย ไฟมันนี่หว่า โอ้ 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 สุดยอด
Mega kill!
โอ้โห สุดจัด เรียบร้อยอะ เดี๋ยวมาดูกันว่าภารกิจเราเสร็จไหมนะครับผม คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะ ก็อันนี้มาทำให้ดูนะ เพราะว่าคนดูเรียกร้องกันมาเยอะนะครับผม เราฆ่าไป 49 ตัวนะ แต่ผมไม่ค่อยเก่งปืนแบบกลเบาเท่าไหร่นะครับ เห็นไหม เสร็จแล้ว ง่ายๆครับ แค่นี้ครับ เราก็ปลดล็อกสกินทองได้แล้วเนี่ย ท้าทายเสร็จสมบูรณ์นะ ที่ทุกคนดูผมมาคือทำยากไหม ก็ไม่ยากนะครับ มันทำง่ายสบายมากเลย แล้วเราก็มาแต่งได้นะครับ สกินทองปุ๊บ นี่ก็เป็นแบบนี้เลย เห็นไหม มันดูได้นะ ดูไงนะ แป๊บนึงนะครับ อุปกรณ์ต่อสู้นะครับ แล้วไปที่ปืนที่เราแต่งนะครับ ทีนี้ แล้วกดรูปแว่นขยายนะ บวก เราก็ดูครับว่า สวยตามที่เราแต่งหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่สวยเราก็ปรับได้นะครับผม ก็โดยการใช้พวก skin อาวุธปืนนะครับ อันนี้เป็น skin แรกนะ ต่อไปก็เป็นพวกลายพรางนะ เราก็ปรับได้นะว่าเราจะเอาแบบไหนให้มันเข้ากันนะ ประมาณนี้นะครับผม ก็มันไม่มีอะไร เยอะนะครับ ในการทำเก็บเลเวล เก็บ skin ปืนนะครับ เราแค่เก็บเลเวลปืนให้ได้เลเวล 70 นะครับ แล้วเราก็มาทำ เพราะว่ายังไงปืนเราก็ต้องเลเวล 70 อยู่ดีนะครับผม ประมาณนี้นะ ก็ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาละครับ สวัสดีครับ